เปิดสายไปที่พี่บุญรัตน์อภิชาติไตรสรครับ สวัสดีครับพี่บุญรัตน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
8 โมงเช้าวันอังคารทำอะไรอยู่ครับพี่ครับ พักผ่อน3 วันติดไหมครับ
อ่านแต่ข่าว
อ่านแต่ข่าวโอ้นี่อิจฉาคนตาดี ตากลับมาดีแล้วอ่านแต่ข่าวทั้งวัน <laughs> ตาเป็นยังไงบ้างพี่บุญรัตน์ครับ เราต้องถามเรื่องสุขภาพกันก่อน
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ได้ตัวหนึ่งดีเพราะปกติก่อนนั้นชอบกินเม็ดบัวแล้วกินเม็ดบัวเราจะกินทั้งเม็ดคือดีบัวกินด้วย
โอ้ อ่าฮะ
พอดีได้ เห็นโฆษณาดีบัวมาว่าเรื่องลดอาการอะไรพวกนี้ออกมา
อืมอืมอืม
ก็ ชงแทนน้ำชาปกติกินน้ำชาก็เลยชงดีบัวทานวันละ3
ฮะ
แก้ว
โอ้ ฮะฮะ
ร่างกายค่อยๆดีขึ้นนะคะ
ครับ
อาการที่ลมอัดแน่นในท้องก็ค่อยๆหายไป
ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
พอตาดีนะพี่นะ จิตใจดีนะความรู้สึกดีนะอะไรอะไรก็ดีเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเที่ยวกัน
ใช่ นั่งลืมบอกไปว่านั่งดูซีรีส์เรื่องห้วงคำนึงโอ้โห
ห้วงคำนึงเหรอพี่ในไหนใน Netflix เหรอหรือในไหนครับ
เปิดทางอื่นนะคะ Netflix ไม่มี
อ๋อเหรอเหรอ
เรื่องนี้อ่านหนังสือแล้วชอบมากคือเขาย้อนไปถึง เขาเรียกว่าห้าปฐมกษัตริย์ยุคบัพกาลของจีนน่ะ
อ๋อเป็นซีรีส์จีนเหรอฮะอ๋อเดี๋ยวไปหาดู
ที่เป็นแล้วนี่ก็คือมาแต่งเป็นเรื่องลูกหลานซึ่งมีสองภาคภาคแรกภาคแม่เนี่ยตอนนั้นเศร้าแต่มาภาคลูกเนี่ยก็
อ่า
ถึงจะแปลงจากหนังสือบ้างแต่ว่าก็ดี
ฮ่าฮ่า
คืออ่านหนังสือแล้วประทับใจในเรื่องของ
ประวัติศาสตร์อืม
เขาเรียกว่ากษัตริย์ที่ต้องทำทุกอย่างต้องเสียสละแม้กระทั่งครอบครัว
อือฮึ
ชีวิตรักในครอบครัวชีวิตของลูก เพื่อเป้าหมายคือบอกว่าให้ประชาเป็นสุขอะไรพวกนี้ออกมานะคะ
โอ้นี่นักแปลหนังสือหลายร้อยเรื่องมาเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเรื่องเนี่ยถ้าบอกว่าสนุกต้องไปตามหาดูแล้วครับห้วงคำนึงเหรอครับใช่ไหมห้วงคำนึงนะอ่ะจดไว้ก่อนพี่ซีรีส์โอเคเห็นมาการบ้านเยอะไปหมดเลย
ค่ะ อันนี้เขาเปลี่ยนชื่อมา
ใช่พี่บุญรัตน์มีให้กันบ้าน
ค่ะ ก็ได้ดูก็โอเคนะคะค่ะ
ครับครับเอาละกลับมาดูว่าควันหลงจากกีฬาโอลิมปิกที่เปิดตัวไปเป็นไงบ้างครับพี่จับประเด็นไหนบ้างครับ
ฝรั่งเศสเขาก็ห้วงคำนึงเหมือนกันนะนี่
ใช่พี่ดราม่าลง
แต่ห้วงคำนึงอดีต ที่แสนจะเลวร้ายที่นำแต่ความรุนแรง
อ่าฮะ ครับ
คือตอนนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะสโลวาเกียซึ่งเป็นหนึ่งในภาคีสมาชิกของ EU นะคะ
อือฮึ
อาจจะเป็นหัวหอกด้วยประกาศจะถอนตัวไม่เข้าร่วมในพิธีปิด
โอ้ อ้าวอืม
เป็นการบอยคอต
ครับ
ถ้ามองอีกในหนึ่งก็คือการ เขาเรียกว่ากรรมตามสนองจำได้ไหมคะว่ากลุ่ม EU อเมริกาเนี่ยเคยบอยคอตจีนที่เป็นเจ้าภาพโอลิมปิก
จำได้พี่
ฤดูหนาวเมื่อ2 ปีก่อนโดยไม่มีเหตุผลอ้างแค่ว่าจีนเนี่ยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวซินเกียงใน
ใช่เราผมยังบ่นเลยว่าไม่น่าเลย ใช่
ชาวอุยกูร์ในซินเกียงซึ่ง
โอ้โห
ไม่มีอะไรออกมาแต่คุณก็หาเหตุอย่างนู้นอย่างนี้ออกมาเพื่อที่จะทำลายชื่อเสียงของจีน
โต้กันอุตลุดเรื่องนั้นมันไม่ได้อืมอืมอืม ครับ
แล้วตอนนี้ฝรั่งเศสก็กำสนองตัวของเอง ของฝรั่งเศสเอง
อืม ครับครับ
นะคะ ก็โดนโจมตีมากมายในเรื่องของพิธีเปิดซึ่งคนรับไม่ได้กับหลายๆภาพโดยเฉพาะชาวคริสเตียน
โอ้แน่นอนอันนั้นสุด
นะคะ และยังอีกหลายเรื่องนะคะ
อืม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 
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าสโลวาเกียเป็นคนนำร่องก่อน
ห้าห้า
นะคะว่าจะบอยคอตไม่เข้าร่วมพิธีปิด
ครับ
นะคะ
ครับเขาบอยคอตประเด็นไหน
แล้วก็ยังมีกระแสก่อวินาศกรรมอีกเยอะแยะ
อ่าใช่พี่เขาบอยคอตประเด็นไหนครับพี่บุรัตน์ครับสำหรับพิธีเปิดที่
นะคะ ประเด็นไม่เข้าร่วมพิธีประเด็นที่ภาพที่ ล้อเลียนพระเยซูนั่นแหละค่ะ
อ๋อ The Last Supper โอ้ประเด็น นั้น
The Last Supper นั่นแหละค่ะเขาบอกว่าทำลายความรู้สึกของชาวคริสเตียนมาก
แรงแรงใช่ ชาวคริสต์ใช่คือล่าสุดเนี่ยพวกกลุ่ม
นะคะ
Drag Queen คือคุณผู้ฟัง Drag Queen หมายถึงว่าผู้ชายแต่งหญิงเอาพูดง่ายๆคือกระเทยแต่งหญิงนะอันนี้ด้วยความเคารพนะจะรู้ว่าพวกเราอยู่วงการบันเทิงนะเรา
ก็เรียกว่าเป็นโบกอะกลุ่มโบกอะ
เป็นคนไทย เออคือเราเป็นคนไทยหมายความว่าเราไม่มีความดูหมิ่นดูแคลนอะไรเพศหลากหลายอะไรไม่มีทั้งสิ้นเพราะพวกเราอยู่วงการนี้แล้วพวกเราเป็นคนไทยประเด็นคือพวก Drag Queen เนี่ย เขาพอเขามาแสดงในโชว์ที่พูดถึงการล้อเลียนฉาก The Last Supper แล้วคณะกรรมการโอลิมปิกเนี่ยเขาออกมาขอโทษ ก็มี Drag Queen คนหนึ่งที่เป็นนักแสดงเนี่ยเขาบอกว่าไม่น่าขอโทษเลย พวกคุณตีสองหน้า คุณควรจะยืนยันในสิ่งที่แสดงออกความหลากหลายของ LGBTQ คือผู้กำกับเขาก็บอกว่าเขาต้องการพูดไปถึง เทพกรีกอะไรก็ตามนะฮะ แต่เห็นชัดอ่ะจริงๆมันแถไม่ได้หรอกจริงๆแล้วเขาพูดถึง The Last Supper ด้วย แต่พอออกมาขอโทษคือ drag เองเขาก็บอกว่าไม่ควรจะขอโทษ เพราะว่าตอนนี้คนไปโทษกลุ่ม drag queen ที่ออกมาแสดงนั้นโชว์นั้นโดยที่คณะกรรมการโอลิมปิกก็ลดพ้นรอดตัวไปถ้าที่มีคน approve โชว์นี้อะไรแบบนี้พี่คือฝรั่งเศสนะพี่บุญรัตน์เวลาเถียงกันมันเถียงกันไม่จบอ่ะพี่ทั้งวันทั้งคืน
คือเขาเป็นดินแดงไงเขาบอกมีเสรีภาพ แต่เราก็เคยพูดแบบว่าเสรีภาพของคุณเนี่ยจะต้องไม่ละเมิดความคิดของคนอื่นหรือสิทธิของคนอื่น
โอ้ยเดือดร้อนคนอื่นเขา ใช่ใช่เข้าใจ
แต่อย่างนี้เนี่ยคุณไปล้อเลียนกลุ่มอื่นโดยเฉพาะชาวคริสต์ซึ่ง
อืม อือฮึ
เราเองคือไม่ว่าล้อเลียนศาสนาไหนเนี่ยเรารับไม่ได้สมัยก่อนจำได้ไหมคะที่มีนักเขียนการ์ตูนล้อเลียนศาสดาของอิสลาม้แม้กระทั่งพุทธของเรา
ครับ จำได โอ้เรื่องใหญ่ ชาลีแอบโดอืม
แล้วลามกลายเป็นทั่วโลกนี่ยังดีไม่ได้ล้อเลียนอิสลามนะคะ
โอ้โหตายพี่
ไม่งั้นเนี่ยเป็นประเด็นยิ่งใหญ่กว่านั้นเพราะพวกอิสลามเนี่ยพวกมุสลิมเขายอมไม่ได้
โอ้โหตายแน่ตอนนี้กำลัง ใช่ใช่แล้วตอนนี้โลกกำลังเครียดเรื่องนี้อยู่พอดีอืมอืมอืมอ๋อสโลวาเกียประท้วงแล้วอาต่อครับพี่ครับ
เพราะก็ยังมีในประเทศที่มีการก่อวินาศกรรมทางอ้อมอย่างเช่นตัดสายเคเบิลอะไรพวกนี้ออกมานะคะ
อ่า ครับครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องที่มองว่าคือฝรั่งเศสยังมีความรุนแรงต่อต้านกลุ่มนี้ที่เรื่องก่อวินาศกรรมรถไฟอะไรพวกนี้ออกมาเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยไม่เรียกว่าไม่สวยตั้งแต่ต้นจนอาจจะจบเพราะว่าสโลวาเกียนำร่องแล้วว่าฉันไม่ไปร่วมพิธีเปิดไอ้พิธีปิด
อือฮึ อืม อืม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 
นะคะ ค่ะ
ฮะในด้านอื่นๆเป็นไงครับพี่ได้ดูไหมฮะวันที่ถ่ายทอดหรือหลังจากนั้นดูคลิปไหมฮะ
ใช้ดูคลิปเอาอะค่ะไม่ได้นอนดึกเดี๋ยวนี้ไม่นอนดึกแล้ว
อืมอืมอืม โอ
นอนเที่ยง้คืนเอง
ย สุขภาพดีเที่ยงคืนก็ดึกแล้วพี่ <laughs> สัก4 ทุ่มไหมล่ะ
ปกติตี 3เป็นปกติตี 3ตอนนี้เดี๋ยวเที่ยงคืนแล้ว
โอ้โห โอ้ค่อยๆพัฒนาโอเคแล้วมีส่วนที่ชอบไหมครับพี่บุญรัตน์คือดูแล้วสนุกชอบไหมคือแน่นอนไอ้ดราม่าตามมานี่แบบเยอะมากต้องบอกว่าเยอะจริงๆแล้วก็คนก็บ่นเรื่องฝนตกแล้วก็ความที่มันก็แยกส่วนกันอะไรกันก็มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละมุมมองในการรับดู
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วแต่มุมมองคือเจ้าภาพพยายามจัดให้ดีที่สุดเท่านั้นแหละค่ะ
อืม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 
เราเองก็เข้าใจเจ้าภาพคือเขาบอกเขาดินแดนเสรีภาพ
เออ
แล้วกลุ่มโวก็พยายามจะฟื้นคืนชีพโวคือกลุ่มที่เรียกร้องความเป็นธรรมโดยเฉพาะสิทธิสตรี
ก็พยายามจะโวก อ่า
สิทธิในเรื่องของสีผิวที่เสมอภาคกันแล้วก็อ้างเป็นกรีนซึ่งคนรับไม่ได้ไง
เออเขาบอกกรีนสุด
คุณกรีนจริงก็คืออนุรักษ์ธรรมชาติ
ครับอืม
แต่กรีนจนไม่มีอะไรอ่ะ <laughs> ไม่อลังการคือคนเลยเอาไปจับ เทียบกับของจีนตลอดเวลาเพราะจีนนั้นอลังการมากๆ
โอ้โหตอนนั้นเขา พี่โอ้ย
พิธีปิดที่เรา
เออ
ลุกหนีไม่ได้เลยอ่ะ
อืมอืมอืมซีนเขาแบบอืมอลัง
นะคะเพราะฉะนั้นความต่างมีเยอะมากว่าสุดท้ายวัฒนธรรม
อืม
การตีความทางด้านวัฒนธรรมก็เป็นเรื่องสำคัญแม้กระทั่งในยุคนี้นะคะ
อืมอืมอืม
แล้วถ้าตีความไม่รอบด้านหรือไม่คำนึงถึงจิตใจของคนอื่นเนี่ย ผลที่ตามมาก็คงอย่างที่ฝรั่งเศสได้ประสบเนี่ยค่ะ
อืมอืมแล้วการเมืองภายในฝรั่งเศสอย่างที่เราก็เกาะติดตลอดนะครับพี่หลังจะมีการเลือกตั้งไปก็ทราบว่ากลุ่มกลางกลุ่มขวาของคุณมาครงเนี่ยกลุ่มกลางกับกลุ่มซ้ายเขาก็ออกมาสู้กับกลุ่มขวาดังนั้นการจัดงานรอบนี้มันก็ต้องเป็น connection ที่ไปทางด้านฝั่งซ้ายถูกไหมพี่บุรัตน์คือซ้าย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 ก็ลุกขึ้นจัดงานดังนั้นพอจัดไปแล้วเอาล่ะคนชมก็ซ้ายก็พยายามจะชมกันเองขณะที่ฝั่งขวาเขาต้องออกมาแย้งแล้วก็แย้งกันอย่างที่ทราบเนี่ยแล้วก็จะเถียงกันอยู่ในฝรั่งเศสแบบนี้ก็เป็นฝรั่งเศส แต่ว่าเขาก็ไปแตะเรื่องการเมือง วาดก็ว่ามันก็เข้มข้นไปนะ
คือ เขาบอกว่าเนี่ยคือประเด็นเอาการเมืองมาไว้ในกีฬาไง
อ่าคำนี้แหละ
ใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีเรื่อง
ใช่
นักกีฬาด้วยกันที่พูดตรงๆว่าคือเชื้อสายยิวเนี่ยตอนนี้ก็ถูกต่อต้าน
โอ้
นะคะนักกีฬาจากอิสราเอลก็ถูกต่อต้านเพราะว่าตอนนี้ลามอิสราเอลนอกจากจะถล่มพวกฉนวนกาซาก็ลามเป็นเรื่องเลบานอนซึ่งกลายเป็นเรื่องใหญ่
อืม ครับ
นะคะ
ครับ
เพราะคุณพยายามจะให้เลบานอนเนี่ยเป็นประเทศที่ทุกครั้งที่มีปัญหาปาเลสไตน์เลบานอนจะต้องถูกถล่มทุกทีเพราะก่อนนั้นเคยเป็น พื้นที่ที่ปาเลสไตน์ไปอาศัยอยู่บ้างจนกระทั่งถูกขับออก
อืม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 
นะคะ ถูกขับออกไปอยู่ฉนวนกาซาไปอยู่ที่ไหนที่ไหนออกมา
ครับ
แต่ว่าเลบานอนเนี่ยพัฒนาตัวเอง
ครับ
40 ปีหลังจากถูกถล่มแหลกทั้งเมืองเนี่ย
ฮะ
จากเดิมที่เคยได้ชื่อว่าปารีสแห่งตะวันออกกลาง่
ใช โอ้
แหลกจนโอ้โหยับเยินมากเลยผลจากสงครามในตะวันออกกลางที่อเมริกาเข้าไปเกี่ยวข้อง
เบรุต อืมอืมอืม ครับ
แล้วเขาฟื้นตัวมาอย่างรวดเร็วดูโอ้โหเลบานอนน่าไปเที่ยวมากเลย
อืมอืมอืม
ตอนนี้ก็เริ่มถูกโจมตีอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ฮะ ฮะ
ก็คงจะกระทบต่อการท่องเที่ยว
ครับ
ต่อเรื่องความรุนแรงใน ในตะวันออกกลางอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
อืม เศรษฐกิจก็แย่มาต่อเนื่องยาวนานนะครับแล้วการศึกตรงนั้นทำท่าจะยกระดับเพราะฮิสบุลลอฮ์เขายิงไปตรงไอ้ที่ราบสูงที่ทางอิสราเอลเขายึดไปแล้วเขาไม่ยอมเขาไม่มีทางปล่อยคืนตรงนั้นเพราะว่าที่ซีเรียนะฮะแล้วคนตายมีเด็กตายเขาบอกเด็กตายก็เลยอาละวาดยิงกลับแล้วก็เราจะตอบโต้กลับสงครามทำท่าจะยกระดับโอ้ตอนนี้ตึงเครียดทีเดียวแต่ก็อีกว่าเขาไม่มีทางคืนที่ราบสูงตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นจุดต้นน้ำมันเป็นทรัพยากรแล้วมันก็สูงมองลงไปเห็นอิสราเอลทั้งเมืองดังนั้นยังไงเขาคงต้องทะเลาะแย่งตรงนั้นกันถูกไหมพี่บุรัตน์ครับ
ใช่ค่ะ คือก่อนนั้นอยู่ร่วมกันได้ไงแต่นโยบายของเนทันยาฮูตลอดช่วงกว่า10
อืม
ปีที่เป็นนายกก็คือขยายนิคมยิวเข้าไปในพื้นที่ของชาวปาเลสไตน์ไง
อ่าเวสต์แบงค์ห้าครับ
ซึ่งคนคือก่อนนั้นอยู่ร่วมกันได้แต่คุณเนี่ยนโยบายของคุณอย่างเดียวเองที่เข้าไปรุกรานแม้กระทั่งในเยรูซาเล็มตะวันออกที่เป็นพื้นที่ของชาวปาเลสไตน์
ครับ อืม
คุณก็ไปขับไล่เขาออกจากบ้านกระชากลากถู ก่อความรุนแรงมีการฆาตกรรมมีอะไรพวกนี้เพื่อให้ชาวอิสราเอลเข้าไปอยู่ในบ้านของชาวปาเลสไตน์
อืมอืมอืม โอ้อันนี้อืมอืมใช่
เพราะฉะนั้นความรุนแรงนี้เนี่ยมาจากนโยบายของเนทันยาฮูตลอดช่วงที่เป็นนายกเรื่อยมา
และเป็นนานซะด้วย
จากพรรคของเขาแล้วยุคก่อนทรัมป์ก็สนับสนุนเต็มที่
ครับ อืม
นะคะเต็มที่แล้วตอนนี้ทรัมป์กำลังเนี่ยมาแรงอีกเพราะฉะนั้น
ครับ
เนทันยาฮูบอกเขารอเวลาให้ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะเผด็จศึกเลยก็ได้
อืมอืม
แล้วทรัมป์เองตอนนี้พยายามที่จะ กระชุนให้สถานการณ์ในตะวันออกกลางยิ่งบานปลาย
อืม
ไปพูดถึงอิหร่านบอกว่าคือหลังจากถูกทำร้ายเนี่ย
ครับ
ก็มีการออกข่าวมาว่าตัวการเนี่ยคืออิหร่านแน่นอน
อืมอืมอืม
แล้วทรัมป์ก็พูดมาระหว่างหาเสียงเมื่อ 2-3 วันก่อนอ่านแล้วเครียดมากว่ามนุษย์มาบอกว่าถ้าตัวเองเป็นประธานาธิบดีจะลบชื่ออิหร่านออกจากแผนที่โลก
อืม อืม
คือคุณกำลังก่อศึกแล้วขยายความขัดแย้งความตึงเครียดในภูมิภาคนั้น
ต้องอืม ห้า
ทั้งๆที่ไม่จำเป็นเลยทั้งๆที่รู้ว่าสาเหตุมาจากใครสาเหตุมาจากเนทันยาฮูแท้ๆจากนโยบายของคุณแท้ๆขยายนิคมยิวเข้าไปอยู่
อืม ห้า
ในพื้นที่ของชาวปาเลสไตน์
ครับ
นะคะค่ะ
เราต้องไม่ลืมที่ยุคของทรัมป์คือยุคของทรัมป์คือยุคที่แล้วก่อนไบเดนคือทรัมป์แล้วไปเป็นไบเดนยุคนั้นเนี่ยเขาส่งโดรนไปยิงนายพลสุไลมานีซึ่งก็เป็นผู้นำ กองกำลังคุดที่เป็นกองกำลัง
แต่
ที่เข้มแข็งที่สุดของอิหร่านกองหนึ่งเสียชีวิตแล้ว
กองกำลังพิทักษ์อิสลามไง
ใช่แล้วขณะที่สุไลมานีเขาเป็นนายพลคนที่โอ้คนอิหร่านเขารักมากทุกวันนี้ยังมีงานพิธีคนก็ไปร่วมมากมายนะครับแล้วเขาชักธงว่าเขา ฟัตวาใช่ไหมเขาบอกว่าจะต้องจัดการกับคุณทรัมป์แต่ก็ถูกดึงออกไปการเมืองภายในโดยบอกว่าอิหร่านเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการยิงแต่ทุกคนทราบว่าอิหร่านไม่ได้ส่งคนไปยิงแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มีศักยภาพที่จะไปยิงในรอบนี้
ใช่ค่ะ คือเขาพยายามดึงเข้าไปออกมาเหมือนกับตอนซัดดัมถูกกล่าวหา
อืม ครับ
ซัดดัมแห่งอิรักอ่ะ
ฮ่าฮ่า
แล้วเขากำลังกล่าวหาอิหร่านเหมือนกับกล่าวหาซัดดัมเพราะว่ามีคนสนองความคิดของทรัมป์บอกงั้นต้องถล่มแหลก
อืม ครับ
อิหร่านให้เหมือนกับอิรักให้เหมือนกับถล่มอิรักแล้วก็ ฆ่าซัดดัมฮุสเซน
ฮ่า
นะคะ
ฮ่า
ด้วยการ โกหกเขาบอกโกหกตอนนั้นทำข่าวอยู่กว่าหมื่นครั้งโดยเฉพาะอดีตประธานาธิบดีบุชเป็นคนโกหกนับ หลายพันครั้ง
อืม
ว่าซัดดัมกำลัง มันมีนโยบายคือผลิต อาวุธที่มีประสิทธิภาพทำลายล้างสูง
อือฮึอือฮึฮ่าฮ่า
แต่จนบัดนี้ยังหาไม่เจออาวุธที่คุณว่าอะไรเห็นแต่ท่
ไม่มี <laughs> ไม่มี ไม่มีฮะ
อเหล็กยาวๆคุณก็บอกนี่คืออาวุธที่มีประสิทธิภาพแล้วคุณก็ไม่เคยขอโทษต่อประชาคมต่อชาวอิรักที่คุณไปถล่มแล้วก็คุณก็ไปยึดครอง
ฮ่าฮ่า อืมฮึมฮึม
เอาน้ำมันของเขามาใช้ฟรีๆแล้วทำลายสาธารณูปโภคพื้นฐานจนหมดแล้วเอาบริษัทอเมริกันที่มีนักการเมืองถือหุ้นเนี่ย
ฮึมฮึม
ไปประมูลแล้วก็ชนะบอกฉันจะมาช่วยบูรณะประเทศให้คุณ
อืมฮึมฮึม
แต่เงินชาวอิรักต้องจ่ายเอาเงินภาษีอิรักมาจ้างบริษัทอเมริกันที่มีนักการเมืองหนุนหลังแล้วนักการเมืองพวกนี้หลายคนเป็นรัฐมนตรีที่เคยร่วมรัฐบาลของบุชในการที่
อืม
ถล่มอิรักจนแหลกลาน
ฮึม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 
แล้วคุณตอนนี้กำลังจะขยายไปที่อิหร่านโดยอ้างว่า เป็นตัวการที่มาทำร้ายรอบทำร้ายทรัมป์
อืมอืมอืม
คุณไม่มองว่าเป็นคนอเมริกันที่เกลียดคุณนะ
คนยิงเนี่ยเป็นอเมริกันแน่ๆพี่เพราะว่าที่ตายไปอายุ20น้องน้องคลุกเนี่ยโทมัสคลุกเนี่ยในขณะเดียวกัน ตอนนี้การเลือกตั้งอเมริกาก็เข้มข้นมากก่อนที่เราจะแวะไปที่การเลือกตั้ง
ก่อนเลือกตั้งอเมริกาต้องเอาอีกเรื่องหนึ่ง
เอาที่ไหนพี่
จำเวเนซุเอลาได้ไหมคะ
เวเนใช่เข้มข้นมาก
เวเนซุเอลาที่ตั้งแต่ยุคของชาเวสแล้วก็มาดูโรซึ่งเมื่อวันอาทิตย์มีการเลือกตั้ง
อืม ครับ
แล้วข่าวของอเมริกันก็ประกาศอยู่ตลอดเวลาว่า ตัวแทนฝ่ายค้านเนี่ยชนะเลือกตั้งแน่ๆทั้งๆที่เป็นนักการเมืองที่คนไม่รู้จักเลย
อืม
บอกชนะ exit poll นี่ชนะแน่แต่คณะกรรมการเลือกตั้งของเวเนซุเอลาประกาศบอกมาดูโรเนี่ยได้ชนะเลือกตั้ง 51-44 ได้ตำแหน่งครั้งที่เป็นสมัยที่
อ๋อ ครับ
3ตอนนี้ออกข่าวว่าชาวเวเนซุเอลาประท้วงอีก
อืม
คุณรู้ไหมเวเนซุเอลาเนี่ยอเมริกามองว่าเป็นศัตรูอันดับหนึ่งแทนคิวบาตั้งแต่ยุคของชาเวส
ครับอืม
นะคะ
อืม
แล้วก็คุณก็บ่อนเซาะตลอดครั้งเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย มาดูโรชนะคุณก็ไปสนับสนุน คนที่เป็นประธานรัฐสภา
อือหือ อืม
แล้วคุณบอกว่าคุณรับรองประธานรัฐสภาเป็นประธานาธิบดีของประเทศ
อืม
แล้ว EU ก็บ้าตามไปเลยนี่คุณไปแทรกแซงกิจการภายในของเขาโดยตรงเลยอ่ะแล้วบอกตั้งรัฐบาลซ้อนไม่ยอมรับรองรัฐบาลแล้วก็มี
อืม
EU หลายประเทศเข้าไปร่วมรับรองอย่างนู้นอย่างนี้ออกมาแล้วไปก่อวินาศกรรม
อืม
จำได้ไหมคะที่ให้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ให้นำสินค้าเข้าเวเนซุเอลาเลยจน
อืม
อดอยากเงินเฟ้อขึ้นสูงกระดาษชำระยังไม่มีเลยอย่างงู้อย่างนี้ออกมา
ใช่ อืม อืมอืม
แล้วก็ยังเป็นตัวการไปบ่อนวินาศไปก่อวินาศกรรมโรงไฟฟ้า
อืม
ให้ไฟดับทั้งเมือง
ฮะฮะ
อเมริกันทำทุกอย่างเพื่อจะโค่นมาดูโรที่บอกว่าเป็นทายาทการเมืองของชาเวสที่ท้าทายอเมริกามาตลอด
อืม ครับอืมอืม
เพราะฉะนั้นยุคนี้ไม่ทันไรครับผลมาบอกฉันไม่รับรองคุณแล้ว
อืม
ฉันบอกว่าเป็นการโกงเลือกตั้งอย่างงู้อย่างนี้รูปแบบเก่าอีกแล้วออกมาเพราะฉะนั้น
ห้า
ชาวเวเนซุเอลาก็ต้องเตรียมตัวรับอีกแล้วค่ะก็ยังมีก็เหมือนเมืองไทยแล้วค่ะจะมีกลุ่มหนึ่งที่ อเมริกาหนุนหลังให้ก่อความ ไม่สงบขึ้นด้วยวิธีการตะแบงต่างๆนานาหรือขั้นใช้ความรุนแรง
อืม โอ้
ท้าทายเพราะฉะนั้นเวเนซุเอลาเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราต้องศึกษาตลอดเวลานะคะว่า
ครับ ใช่
รูปแบบที่อเมริกาพยายามจะเข้าไปแทรกแซงด้วยวิธีการ พูดตรงๆว่าหน้าไม่อายอ่ะ
อืม เวเนซุเอลา
พัตราหนาเพียงคืบอ่ะ
อือฮึ เป็นประเทศที่มีโรงเรียนนางงาม <laughs> นี่เขาบอกกันว่า
ได้
คือโรงเรียนนางงามที่แบบโอ้
คือตอนนั้นเนี่ยอุดมไปด้วยน้ำมันไง
เออใช่แต่จริงๆเนี่ยเขามีน้ำมันและเขามีป่าอเมซอนนะพี่คือผมก็งงมากประเทศที่สมบูรณ์ที่สุดอันหนึงในโลกเนี่ยทำไมเละขนาดนี้ถ้าจะให้พูดสั้นๆคือเป็นเพราะการเมืองอันนี้พูดได้ใช่ไหมพี่บุรัตน์ถ้าไม่ใช่การเมืองมันเละแบบ
ใช่ คือสมัยชาเวสเนี่ย
อืม
ยึดน้ำมันมาเป็นของรัฐเพราะก่อนนั้นเจ้าของบ่อน้ำมันเกือบทั้งหมดคือชาวอเมริกัน
ใช่ตอนนั้นละไล่ เป็นตะวันตกใช่ใช่
บริษัทอเมริกันยักษ์ใหญ่ของอเมริกันบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่
ครับ ก็เลยยึดกลับก็เลยทะเลาะกันนี่
แล้วชาเวสบอกนี่ไม่เป็นธรรมต่อชาวเวเนซุเอลาที่ยัง
อืม ใช่ใช่
ยากจนคือทุกประเทศที่มีน้ำมันในประชาชนยากจน
ครับ
แต่รวยกับคน
พอแย่งกัน
หยิบมือหนึ่งเท่านั้นเอง
ใช่ใช่
นะคะ
ครับครับ
แล้วนี่ก็เหมือนกันคือ10 กว่าปีที่อเมริกาพยายามทำให้เวเนซุเอลาวุ่นวายเหมือนกับอิรัก
อืมอืมอืมครับ
จะเข้าไปอย่างที่บอกมาเลยค่ะมีการเลือกตั้งแล้วตั้งประธานาธิบดีซ้อนอเมริการรับรองประธานาธิบดีคนนั้นซึ่งจบที่อเมริกา
ครับครับ
กวยโดถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ดังนั้น จำได้ใช่ครับดังนั้นเราควรจะใช้พลังงานสะอาดได้แล้วนะพี่เนอะจะได้เลิกแย่งน้ำมันกันสักทีเวียนหัวมันจะทะเลาะอะไรกันนักหนาเวียนหัวจะใช้พระอาทิตย์แล้วกันทุกคนมีเท่าๆกันเอาจริงๆไม่เท่าด้วย
ก็เราไม่ได้รวยไงเราไม่ได้มีผลประโยชน์แบบเขาไง
ใช่ ใช่ดีนะเราไม่มีน้ำมันเยอะแยะมีสักหน่อยหนึ่งเออมีหน่อยหนึ่งอะไรแบบนี้เอาพี่บุญรัตน์ครับ
แค่น้ำมันเติมรถนะคะ
ใช่เราแวะกลับไปที่อเมริกานิดหนึ่งครับพี่ครับเลือกตั้งอเมริกาครับ
คือตอนนี้น่ากลัวเพราะว่าล่าสุดเนี่ยอีลอน มัสก์ไปเผยแพร่คลิป ที่ AI เลียนแบบเสียงของกมลาแฮร์ริสเหมือนมากเลย
อ่า ฮ่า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 อืม
แล้วไปเผยแพร่คือตอนนี้ AI ใช้ AI มาเป็นเครื่องมือการเมืองแล้วพยายามบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของกมลาแฮร์ริสซึ่งช่วงที่ผ่านมานั่งอ่านข่าวเนี่ย
ใช่ โอ้น่ากลัวนะนั่นอ่ะอืม ครับ
มีแต่แหล่งข่าวจากพรรครีพับลิกันที่ทำลายแล้วสื่อก็พาดหัวใหญ่แบบคือข่าวเอียงกระเทเล่แต่น่ากลัวที่สุดคือใช้ AI มาเลียนแบบเสียงเหมือนทุกอย่างซึ่ง
อืม
กมลาแฮร์ริสไม่ได้พูดแบบนั้นเลย
อ่านี่แหละใช่แล้วมันจะเหมือนเป๊ะพี่
นะคะ นี่คือ น่ากลัวไงนี่คือความน่ากลัวของ
ใช่ใช่
AI ที่เราในฐานะสื่อ
น่ากลัวแล้วตอนนี้ทำแม้กระทั่ง ภาพเหมือนคือไม่ได้ทำแต่เสียงนะทำวิดีโอได้ทำได้ทุกอย่าง AI ทำได้ทุกอย่างอย่างที่เห็นว่าในเมืองไทยตอนนี้อาจจะเห็น AI แต่งเพลงอันนี้ก็ไม่ได้แปลกถ้าเอามาฟังแล้วก็บอกว่ามันเป็น AI แต่ถ้าไปเลียนเสียงแล้วปล่อยเป็น fake news เนี่ยมันเป็น deep fake ที่ deep ชนิดแบบจับไม่ได้เลยพี่บุญรัตน์น่ากลัวมาก
ใช่ค่ะโอ้น่ากลัวมากมากมากแล้วตอนนี้เขานุ่มอ่ะแล้วทรัมป์ก็อย่างที่ว่าด่าแฮร์ริสหาเสียงบอกว่าเป็นพวก
โอ้
IQ ต่ำ
โอ้โห ทำไมงั้นนะโอ้ก็เป็นอัยการสูงสุด
แต่ตัวเองเนี่ย IQ ต่ำเพราะว่าไม่รู้เรื่องของคริปโต
โธ่
แล้วทรัมป์ไปงานเปิดคริปโตไปเอาอวยพวกนักลงทุนคริปโตซึ่งเรารู้ว่าคนที่ลงทุนได้นี่ต้องรวยมหาศาล
อืม อืมอืมอืมเข้าใจ
แต่ต้องโง่นะเพราะว่าหลังจากนั้นก็จะถูกหลอกอ่ะ
ฮ่า อืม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 
แล้วไปอวยพวกเขาโอ้นี่เป็นพวกนี้เป็นอัจฉริยะอย่างนู้นอย่างนี้ออกมา
ครับ
ก็เลยถูกคนโต้ไงว่าเก่งจริงยังจะไปหาเสียงกับนักลงทุนคริปโตสิวะ แล้วฉวยโอกาสด่ากมลาแฮร์ริสว่า IQ ต่ำเพราะคุณไม่รู้เรื่องนี้อะไรพวกนี้ออกมา
โอ้โหด่ากันแรงจังแต่ว่าแหมตอนนี้
แรงแรงแบบไม่มีคำว่าสุภาพบุรุษไม่มีคำว่า อะไรออกมามีแต่ตรงข้ามอ่ะ
โอ้ถ้าด่าหยาบได้คงหยาบแล้วแต่ว่าณยามนี้เนี่ยดูเหมือนคะแนนของคุณกมลาใน swing state เนี่ยกระเตื้องขึ้นมา บางโพลว่านำไปแล้วนะพี่หลายๆโพลว่านำไปแล้วดังนั้นเนี่ย
คือที่นำที่สุดคือที่อินเดีย อ่านแล้วขำมากเลยอ่ะ
อ่าครับ
คุณเชื่อไหมว่าแวนซึ่งทรัมป์เลือกมาเป็นคู่ชิงในตำแหน่งรองประธานาธิบดีเนี่ย
เจดีแวนส์ครับอืม
ภรรยาของเขาก็เชื้อสายอินเดีย
ใช่ใช่ครับ
แล้วสนิทกับกมลาแฮร์ริส
โอ้เพราะไปอินเดียด้วยกันอืม
แล้วที่อินเดียในหมู่บ้านในรัฐทางใต้ที่เป็น เรียกว่าบ้านบรรพบุรุษของกมลาแฮร์ริสเนี่ย
ครับ
ตอนนี้นะคะเขาติดแต่ภาพกมลาแฮร์ริสใหญ่มากแล้วก็เราเชียร์ให้คุณชนะอะไรพวกนี้
อ่าเชียร์ อืมอืมอืม
คือการเลือกตั้งครั้งนี้ลามไปที่อินเดีย
เออใช่
ชาวอินเดีย
ครับ
ปรากฏว่าโอ้ยเชียร์กมลาแฮร์ริสกันมากเลยถ้าชาวอินเดียมีสิทธิ์ลงเลือกตั้งเนี่ยทรัมป์นั่งกุมขมับเลยนะคะ
ครับตอนนี้คงกุมขมับอยู่ด้วยแล้วล่ะครับเพราะว่ากระแสเสียงเด็กวัยรุ่นเนี่ยมาทางกำมลาในขณะเดียวกันเนี่ยคนผิวสีต่างๆผู้หญิงต่างๆก็เรียกได้ว่าจุดติดพอสมควรแต่ยังเหลือเวลาอีก100 วันเนี่ยเอาล่ะก็ให้สู้กันไปเราก็คอยติดตามดูพี่บุญรัตน์เดี๋ยวปลายเดือนหน้าเราจะไปเที่ยวกันผมจะชวนพี่บุญรัตน์ก่อน
ใช่ค่ะ
สะพานเฉลิมพระเกียรติปากอ่าวบางตะบูนนะครับ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราวัดเขาตะเคราเนี่ยจะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยสูง 29 นิ้วหน้าตัก 21 นิ้ว เป็นพระที่บอกว่าเป็นพระพี่พระน้องกับหลวงพ่อโสธรพี่
อ๋อหลวงพ่อโสธรเป็นพระพี่พระน้องกับหลวงพ่อวัดไร่ขิงซึ่ง
คือเป็นพระ อืม ใช่ด้วย
ที่นับถือมาตลอดเพราะอยู่บ้านเกิดไง
ใช่ครับ
อยู่ที่สามพรานพี่เกิดที่สามพราน
ครับ
แต่หลวงพ่อวัดไร่ขิงก็อยู่ตรงนั้น
ดัง ครับ
ตั้งแต่เด็กแม่จะจูงมือไปร่วมงานวัดไร่ขิงทุกปีนั่งกินขนมจีนที่อร่อยมาก
ก็ อ่า อ่า
ไอติมแท้ๆไอติมมะพร้าวนี่ลำพึงรำพันความหลัง
โอ้ยมะพร้าวช่วงนี้ก็แพงพี่
นะคะ
ดีครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปไหว้ที่หลวงพ่อทองวัดเขาตะคราวก็จะเป็นพระพี่พระน้องอย่างที่ว่าก็จะได้ทั้งหมดนี้แล้วก็ไปวิหารเรือเพตรานิพานังเพตรานิพานังคือเรือที่สร้างจากเรือที่ได้ไอเดียจากเรือโบราณก็คือเรือที่จะพาไปสู่นิพพาน
อืมค่ะ เรือนิพพานเหรอคะ
ยาว ใช่ฮะเรือที่จะพาไปสู่นิพพานก็คงจะได้ไอเดียสมัยโบราณคล้ายๆกับเรืออาร์คเรือโนอาห์แต่ว่าเป็นพุทธก็เอามาปรับทำก็เป็นเรือสู่นิพพานแต่ยาว32เมตรพี่เรือลำบันเริ่มเลยอันนี้น่าถ่ายรูปมากนะครับแล้วก็จะไปที่โครงการพระราชดำริที่แหลมผักเบี้ยด้วยก็ไปดูการแก้ปัญหาโครงการพระราชดำริของในหลวงที่พูดถึงขยะกับน้ำเสียนะครับแล้วก็พระราชวังมฤคทายวันนี่แค่วันแรกนะฮะ
เรือโนอาเรือโนอา โอ
มฤคทายวัน้นี่
ยพระราชวังสวยมากโดยเฉพาะระเบียง
สวยที่สุดใช่พี่
ยาวที่ทอดสู่ทะเลโอ้ไปเดินแล้วโรแมนติกมากค่ะ
ใช่ มีความสุขเป็นพระราชวังของล้นเกล้ารัชกาลที่6นะครับท่านก็ไปพักพระราชอิริยาบถที่นั่นเพราะว่าพระองค์ทรงป่วยคือพระองค์ป่วยจากตั้งแต่ที่อังกฤษคือพระนาภีก็เจ็บท้องอยู่ตลอดพระชนชีพนะครับแล้วก็ไปพักผ่อนอยู่ที่นี่ดังนั้นไปก็จะไปดูภาพสวยงามไปดูพระราชวังมฤคทายวันก็เป็นศิลปะแบบสถาปนิกชาวอิตาเลียนแล้วสุดท้ายเข้าไปพักผ่อนแล้วก็ไปเดินเล่นตอนเย็นด้วยที่หัวหินแล้วก็ไปฝึกหายใจและคืนนั้นคืนแรกก็จะไปฟัง Tibetan Singing Bowl พี่บุญรัตน์อีกรอบหนึ่งพี่บุญรัตน์เคยแล้ว
โอ้ชอบแล้วชอบมาก
เดี๋ยวมาขยายกันใช่ใช่เดี๋ยวมาขยายกัน
ปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรภายในร่างกายเราอะนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวมาขยายกันดังที่ว่ารีบจองในสัปดาห์นี้นะครับเราได้ Early Bird ครับ jingle ปิดท้ายครับ
ที่มีแผนที่จะเอาของไปแจกด้วย
โอ้ยขอบคุณครับพี่บุญรัตน์เดี๋ยวเราคุยกันต่อสัปดาห์หน้า
เดี๋ยวจะถามคุณเองไม่บอกว่าอะไรแต่จะถามคุณว่าไปกี่คน
ได้เลยได้เลยครับครับผมจองสำรองที่เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ
FM 105Smilethailand